สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้นะคะเราจะมานึ่งขนมถ้วยกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขนมถ้วยนะคะ กระยบหน่อยค่ะ ขนมถ้วยวันนี้นะคะ เราจะทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมถ้วยที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นไรซ์เบอร์รี่นี่ก็จะมีสารสีม่วงนะคะ แล้วก็กินแล้วสบายท้องนะคะ มีกากใยเยอะค่ะ นะคะ ส่วนอันนี้เราก็เป็นกะทินะคะ กะทิสดนะคะวันนี้ วันนี้เราทำแป้ง สองร้อย กรัมนะคะ เอ่อ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งกันนะคะ ขนมถ้วยนี้ต้องมีสองส่วนนะคะ ส่วนตัวกับส่วนหน้านะคะ เราก็จะมายกมาหยอดข้างบนค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะ ควันค่ะ นะคะ เราจะมาหยอด อันนี้ขยับหน่อยนะคะ เอ่อ ท่านที่สนใจนะคะ สนใจเรื่องการทำแป้งนะคะ แป้งของข้าว ข้าวของขนมถ้วยนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ วิธีวิธีผสมท่านก็ไปดูในครัวนิชานันท์นะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราทำจากแป้งสดนะคะ หอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ เราก็จะหยอดค่ะ คือประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ขนมถ้วยจะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนตัวกับส่วนหน้านะคะ ตอนนี้เรากำลังหยอดตัวนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะลงไปนึ่งนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีก็สุกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ รอการนึ่ง ตอนนี้เราก็มาดูว่า ขนมถ้วยนะคะที่สุกแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขณะที่รอขนมอยู่นะคะ อันนี้เป็นขนมถ้วยที่สุกแล้วนะคะ อันนี้มีตัวและมีหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวยไหมคะ อร่อยค่ะ กะทิสดนะคะ ใหม่ๆสด ทำง่ายๆไม่ยากค่ะนะคะ ทำเองกินเองนะคะ อุ่นๆ ต้องกินอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ เข้ากับหน้านี้เลยค่ะ ทำไปกินไปนะคะ เพราะหน้านี้เป็นหน้าหนาว วันนี้ก็หนาว หนาวมากค่ะ วันนี้เย็นมากเย็นนะคะ กินตอนอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ร้อนไม่ดีแล้วก็เย็น เย็นมันก็อร่อยแต่อร่อยคนละแบบนะคะ อันนี้เวลาเรากินเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยนะคะ กินขนมนะคะ จะกิน เอ่อ กินร้อนกินเย็นนะคะ ให้สังเกตนะคะว่าอย่างไหนอร่อย อย่างไหนเราชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู มาดูขนมของเรานะคะ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาล เขาเรียกน้ำตาลปี๊บอะไรค่ะนะคะ หรือบาง บางท่านก็อาจจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือบางเรียก บางคนก็จะเรียกน้ำตาลโตนด บางคนก็เรียกน้ำตาลปึ๊บค่ะ มีหลายชื่อนะคะ แต่กรรมวิธีเนี้ยแตกต่างกันนะคะ สำหรับกะทิวันนี้เราใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทำจากกะทิสดนะคะ ใหม่ๆนะคะ แล้วก็แป้งที่ผสมไปก็จะเป็นแป้งสดค่ะ เป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าสด ส่วนไรซ์เบอร์รี่นี่ก็เป็นไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยจะออกสีม่วงๆนะคะ แล้วก็มีกากใยเยอะนะคะ กินแล้วสบายท้องนะคะ มีวิตามินนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินที่บำรุงสมองนะคะ ท่านที่สนใจไรซ์เบอร์รี่ก็เข้าไปอ่านได้นะคะ ไรซ์เบอร์รี่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ หุงกินข้าวเป็นข้าวก็ได้ค่ะ ทำขนมก็ดีนะคะ แต่ว่าไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเราต้องปรุง ปรุงก็ปรุงคนละอย่างนะคะว่า ถ้าเกิดเป็นข้าว ข้าว ข้าวขาวเนี่ยก็จะปรุงอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นไรซ์เบอร์รี่เราก็จะปรุงอีกแบบหนึ่ง เพราะว่า กรรมวิธีแตกต่างกันนะ เนื่องจากเนื้อของข้าวเนี่ยไม่เสมอกันนะคะ แต่ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาจะมีกากใยเยอะนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ เราต้องยกมาหยอดข้างบนค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ตอนนี้จะเป็นอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดำ แล้วก็ออกจะเป็นสีม่วงๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหยอด หน้านะคะ มาดูวิธีการหยอดค่ะ หน้านี้ก็ผสมเกลือหน่อยนะคะ ดอกเกลือนะคะ แล้วก็ข้าวเจ้านะคะ ผสมกันนะคะ หยอดหน้าไปให้เต็มค่ะ ขนมที่เป็นถ้วยเราต้องหยอดให้เต็มนะคะ หอมนะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมข้าวนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ จะได้มีอารมณ์ร่วมค่ะ <laughs> มีอารมณ์ร่วมในการทำขนมนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ ลงนึ่งนะคะ นึ่งอีกสัก สี่ถึงห้า นาที หรือว่า สามสี่ นาทีอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูด้วยนะคะ วิธีสังเกตขนมของเรานะคะ นอกจากเวลาจะกำกับแล้วนะคะ เราจะต้อง เราจะต้องดูตัวขนมด้วยนะคะ วิธีสังเกตก็คือว่าถ้าเกิดนึ่งตัวเนี่ยนะคะ เราก็เอาใช้ส้อมเนี่ยค่ะ ใช้ส้อมลงไปจิ้ม ถ้าไม่ติดส้อมก็แปลว่าขนมเราสุกแล้วนะคะ นะ วิธีสังเกต มีวิธีการสังเกตได้หลายอย่างนะคะ ส่วนถ้าเป็นหน้านี่ก็จะเห็นว่าเขาจะแตกมันค่ะ นะคะ น่าจะแตกมัน นะคะ แต่เราอย่าให้แตกมันมากนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าผุๆเยอะๆเนี่ยขนมของเราจะไม่สวย เอาแต่พอสุกพองามนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ ไปฝึกทำดูว่ามันอร่อยแค่ไหน นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นขนม พัฒนาขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะ เดิมโบราณจริงๆขนมถ้วยเราจะทำจากข้าวขาวนะคะ ข้าวขาว ข้าวสารขาวนะคะ แล้วก็ต้องทำแป้งสดด้วย ตอนนี้เราก็พัฒนาว่า เออ ตอนนี้ในสมัยนี้มันมีข้าวหลายชนิดนะคะ มีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ยังมีข้าวอะไรอื่นๆอีกนะคะ เราสามารถที่เห็นว่าเขามี มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ต่อร่างกาย เราก็นำมาดัดแปลง แล้วก็มาพัฒนาเป็นขนมของเราก็ได้นะคะ นะคะ ขึ้นอยู่กับเราคิดค่ะ ถ้าเราคิดเราก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะมันมีหลักการใช้หลักการเดียวกันนะคะนะ หลักการเดียวกับขนมถ้วยข้าวขาวนะคะ แต่ว่าการปรุงเนี่ยจะต้องเพิ่มตรงนี้นิด เพิ่มตรงนี้หน่อยนะคะ ดูหน้านะคะ ดูหน้าของเรานะคะ เห็นไหมแข็งแล้วนะคะ อย่างนี้ก็แปลว่าสุกแล้วนะคะ สวยไหมคะคุณผู้ชม หอมไหมคะ หอมนะคะ ลงอีกนิดนึงค่ะ ให้เขาแตกมันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมานึ่งให้ต่อต่อนะคะ เดี๋ยวจะมานึ่งต่ออีกซึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาขนมเนี่ยไปแจกเพื่อนบ้านของเราก่อนนะคะ วันนี้แจกบ้านเดียวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขนมถ้วยจากขนมถ้วยจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ขนมถ้วยจากไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ